สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motor Master ที่นี่เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ รีวิวเชิงลึกและข่าวสารอุตสาหกรรมยานยนต์หากคุณชื่นชอบรถยนต์และต้องการติดตามข้อมูลล่าสุด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Toyota Alphard 2025 รถตู้ระดับพรีเมียมที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตลาด พร้อมกับราคาจำหน่ายในประเทศไทย ไปดูกันเลย Scene Transition Close up of the Alphard's front grille and LED headlight. Toyota Alphard 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความหรูหรามากขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นรถตู้ระดับสูง เส้นสายตัวถังมีความเฉียบคมมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่เสริมความโดดเด่น และไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความสว่างชัดเจนยิ่งขึ้น ระบบไฟ Daytime Running Light ถูกออกแบบมาให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทำให้รถคันนี้ดูหรูหราและดุดันมากขึ้น Scene Transition Show Side Profile and Automatic Sliding Door จุดเด่นของ Alphard ไม่ใช่แค่ความสวยงามภายนอกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงฟีเจอร์ที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกสบายมากขึ้น ประตูสไลด์ไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติ ช่วยเพิ่มความสะดวกในการขึ้นลง เบาะที่นั่งออกแบบมาให้รองรับสรีระได้อย่างดีเยี่ยม เบาะแถวที่ 2 เป็นแบบ captain seat พร้อมระบบนวดไฟฟ้าและพนักวางเท้าแบบปรับได้ทำให้การเดินทางกลายเป็นเรื่องสบายๆ Scene Transition Interior Shot Showcasing the Dashboard, Steering Wheel and Infotainment System. ภายในห้องโดยสารของ Toyota Alphard 2025 ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันใช้วัสดุระดับพรีเมียมเช่นหนังแท้แอร์ละลายไม้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบหุ้มหนัง จอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงจาก JBL ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียมพร้อมไฟ Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามต้องการ ทำให้ห้องโดยสารมีบรรยากาศที่หรูหรามากยิ่งขึ้น Scene Transition Rear Seat and Legroom Space เบาะนั่งด้านหลังมีพื้นที่กว้างขวาง พร้อมระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติแบบแยกโซน ผู้โดยสารสามารถเลือกปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการ หลังคามาพร้อมซันรูฟแบบพาโนรามาให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและหรูหรา ตอบโจทย์การเดินทางสำหรับครอบครัวหรือการใช้งานระดับผู้บริหาร Scene Transition Focus on Engine Specification and Driving Performance. Toyota Alphard 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริด 2.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 250 แรงม้าทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดการสิ้นเปลืองน้ำมัน ระบบส่งกำลังเป็นแบบ eCVT ให้การขับขี่ที่ราบรื่นและเงียบขึ้น อีกทั้งยังรองรับเทคโนโลยี Toyota Safety Sense ระบบช่วยเหลือการขับขี่เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น Scene Transition Highlight Fuel Efficiency and Eco-Friendly Feature หนึ่งในจุดเด่นของ Alphard 2025 คืออัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ดีขึ้น ด้วยระบบไฮบริดช่วยให้สามารถวิ่งได้ประมาณ 15-18 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่อีกทั้งยังลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้เป็นรถที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และยังเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ประหยัดน้ำมันในระยะยาว Scene Transition Discuss Pricing and Availability in Thailand สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Alphard 2025 ในประเทศไทยจะมีให้เลือกหลายรุ่นราคาจะเริ่มต้นประมาณ 3,900,000 บาทไปจนถึงรุ่นสูงสุดที่มีราคาประมาณ 4,500,000 บาทขึ้นอยู่กับออปชันและฟีเจอร์ที่ลูกค้าเลือก สามารถสั่งจองได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายโตโยต้าทั่วประเทศและคาดว่าจะมีการส่งมอบภายในไตรมาสแรกของปี 2025 Scene Transition Final Thought and Outro Toyota Alphard 2025 เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวนักธุรกิจและผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายระดับพรีเมียม ทั้งในเรื่องของดีไซน์ฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยถือเป็นหนึ่งในรถตู้ที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดขณะนี้ แล้วคุณคิดอย่างไรกับ Alphard รุ่นใหม่นี้คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Motor Master เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ